ลูกหลาอยากกินส้มผักเสี้ยนบ่ แม่จะคั้นให้กิน มื้อนี้ยายนะคะ บอกว่ามา มา มา มาถ่ายคลิปนำ มาเก็บผักนำนะคะ เพื่อว่าเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดส้มผักนะจ๊ะ พี่น้องรู้จักอยู่บ่จ้า ผักเสี้ยนน่ะ ตอนนี้กำลังต้นอ่อนๆ งามๆ นะคะ เอาไปเฮ็ดส้มผักแซ่บแฮงจ้าพี่น้องจ้า เวลายายเฮ็ดส้มผักนำใดจ้า เฮ็ดจั่งใดก็บ่พอขายนะคะ ไปเลาะขายแถวในหมู่บ้านนี่ล่ะจ้า ขายจั่งใดก็บ่พอนะคะ หมดไวขนาด ลูกค้าสั่งข้ามเดือนข้ามปีไปเลยจ้า ช่วงนี้แม่ไอก็บ่ว่างนะคะ เพราะว่าเตรียมของจะเดินทางไปเกาหลีแล้วจ้า มื้อนี้ก็ออกไปตลาดนะคะ ไปตั้งแต่เที่ยงนะคะ กลับมา 3-4 โมงแลงจ้า กว่าจะได้มาเก็บผักนะ ก็เกือบมืดนะจ้า นี่อากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะ อากาศกำลังเริ่มจะโพล้เพล้นะคะ ยุงก็เริ่มหลายแล้วจ้าพี่น้อง กัดดากกัดก้นกัดหยังไปแล้วจ้า โอ้ย ทั้งคั้นทั้งเก็บผักก็ม่วน เอาเฮ็ดไปนะคะ พอหลังจากนี้ไปนะคะ อีก 2-3 มื้อก็มีแต่งานนะจ้า อยู่ในหมู่บ้าน งานบุญแหน่ งานนั่นงานนี่เนี่ยค่ะ ยายก็จะบ่ว่างมาคั้นส้มผักแล้วนะคะ ก็เลยวันนี้ต้องรีบๆ ทำรีบๆ เก็บนะคะ ช่วงที่มันต้นอ่อนๆ อยู่จ้า เดี๋ยวต้นแก่ไปกว่านี้ เดี๋ยวจะเอามาคั้นส้มผัก มันจะบ่แซ่บค่ะ มันจะแข็งนะคะ ฟังเสียงเด็ดผักนะคะ นี่คืออ้ายนะ อ้ายเป็นผู้เด็ดนะคะ แม่ไอก็ถ่ายคลิปให้ไว้นำ อ้ายบอก โอ้ คือเก็บช้าแท้ โอ้ย ข้อยก็ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ข้อยไปนำแหละเนาะ อ้ายเนาะ สังเกตเบิ่งจ้า ต้นผักเสี้ยนมีแต่ต้นอ่อนๆ งามๆ นะคะ เบิ่งจ้า อ่อนอัวรัวอยู่ ลำต้นขนาดนี้นะคะ พอดีเอาไปเฮ็ดคั้นส้มนะคะ โอ้ย แซ่บแฮงจ้าพี่น้องจ้า พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินแล้วจ้า พากันฟ้าวเก็บนะคะ เพราะว่าเก็บประมาณสองหนานจ้า นี่ผักเสี้ยนที่เพิ่นปลูกไว้มีอยู่สี่หนานด้วยกันนะคะ ยายเพิ่นก็เผาหน่อไม้อยู่ค่ะ ยังบ่ได้ว่างมาเก็บนะ เดี๋ยวสักพักก็มาเก็บช่วยกันแล้วจ้า จะฟ้าวเก็บฟ้าวแล้วฟ้าวไปคั้นนะคะ เก็บแล้วยังบ่พอนะคะ ต้องไปคั้นอีกจ้า เพราะว่าจะเก็บค้างคืน เอาไปค้างคืนแล้วมาคั้นส้มบ่ได้นะคะ มันจะแข็ง มันจะไม่อร่อย ยายว่า เก็บแล้วต้องรีบเลย รีบทำความสะอาดแล้วก็เอาไปทำส้มผัก เอาไปคั้นไปดองแล้วนะคะ เก็บไว้โดนบ่ได้นะจ๊ะ แล้วมื้อนี้ยายก็จะสอนวิธีเฮ็ดส้มผักเสี้ยนให้นะคะ วิธีคั้นส้มผักนะคะ ว่าจะเฮ็ดแบบใดนะจ๊ะ เพิ่นก็จะมีเทคนิคของเพิ่นละจ้ะ เพิ่นบอกว่าจำเอาไว้ แล้วก็เอาไปเฮ็ดขายอยู่เกาหลีเด้อ เพื่อจะได้เป็นรายได้ต่อไป หารายได้เสริมต่อไป เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แม่ไอก็จะลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปหาเมล็ดพันธุ์อยู่เกาหลีเด้อจ้ะ ไปปลูกอยู่หั้น แล้วก็จะลองคั้นเบิ่งตามที่ยายบอกนะ เอาสูตรของยาย ถ้ากินได้กินแซ่บ เดี๋ยวแม่ไอจะค่อยเอามาจำหน่ายจ่ายแจกให้พ่อแม่พี่น้องได้ชิมกันเด้อจ้า เอาส้มผักไปกินกับแจ่วบองกับปลาร้าสับ โอ้ เข้ากันจ้าพี่น้อง สูตรแจ่วบองแม่ไอ้ก็ได้มาแล้ว ยายก็สอนมาแล้ว และนี่ก็สอนวิธีเฮ็ดส้มผักให้อีก โอ้ พอดีเข้ากันเลยค่ะ ยายบอกว่ากลับไปเกาหลีก็ไปพาแม่ย่าเฮ็ดเด้อ เฮ็ดส้มผักขาย เพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> แม่นอยู่ดอกจ้า แม่ย่าแม่ไอ้ดูๆ นะคะ เพิ่นก็มักเฮ็ดสวน เฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าคือกันจ้า เพิ่นมักอิหยังที่คล้ายๆ กันกับแม่ไอ้นะ นี่ ยายโชว์ผักเสี้ยนแล้วจ้า เป็นไดงามบ่ มีแต่ต้นอ่อนๆ แม่ปลูกเก่งบ่ พู้นแหล้ว แม่แม่ไอ้ขยันขยันนะคะ อันนี้ตอนนี้เพิ่นก็อายุ 70 กว่าปีแล้วจ้า แต่ก็ยังขยันนะคะ ร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่จ้า ขออนุญาตฝากร้านแหน่เด้อจ้า ผู้ใดสนใจส้มผักยายก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะคะ สอบถามได้จ้า เพื่อจะหารายได้ให้ยายกับอ้ายนะคะ เพิ่นจะได้มีกำลังใจปลูกผักปลูกหญ้าต่อไปจ้า